สวัสดีวันปีใหม่นะคะ สวัสดีวันที่1ปี 2024 วันนี้เรามาที่ศาลเจ้ามาทำบุญด้วยกันนะคะ มาไหว้ขอพรด้วยกันนะคะ อีโยให้อีโยให้คนอ่ะ
いきます。100円だ。よいしょ。
สาธุสาธุ
うん。100円。これだけでいい？
はい。
はい。2回。
はい。
うん。
2回。
เห็นไหม
これ鳴らしてねえよ、そんな。
怖い。
はい
怖い。
はい
怖いの。
はい。しんちゃんの怪我が早く治りますように。
もう早く治るんだよ。
勉強できます。いっぱいできますように。
うん。
頭良くなりますように。パパの会社のお金がいっぱいもらえますように。
もう最後に
うん？
もう最後に生きていくパパ。
はい。
あれ何？
お願い事書いて。
เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้อันนี้คืออะไร
置いとくだよね。
お守り。
おみくじある。
お守り。これや、おい、いっぱい引いて。
え？
อันนี้ข้างใน
おみくじ引きたい。
いっぱい引いてじゃん。
อันนี้จะเป็นศาลเจ้านะคะ ไม่ใช่วัด
うん、100円。
นะคะ นี่คืออะไร อ๋อ โชคดีเหรอ มีทำงานดีๆ ทำงานดีๆ
これちゃんとこっち入れた？こっち入れた。
โชคดีนะคะทุกคนนี่
あ、そう。
อันนี้ก็เป็น มีอะไรนะ อุมะใช่ไหมแบบว่า
まあまあいいんじゃない？
อุมะ
あれ？
ที่นี่คืออะไร อุมะ อุมะ อุมะจินเจ
うん。うん。
นี่นะคะ
このみくじにある通り、
มีต้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะ
不要卒で善事の発に、不意のことも有利に油断することなく、
ดีไหม
なんとかわかんない感じは。
<laughs> คันจิมา
進めば、親族が油断はない幸せ来たよ。よかったぞ。長引くことがあっても、良き要領に向かい
อันนี้ปกติเขาจะใส่มีไฟนะใส่ห้อยน้ำมันลงมานะคะ
いや、災害、
น้ำไหลลงมา
待ち人、供養が起こって、かない。
それも怖い。
<chuckles>
男怖い。
ดูนากะดูข้างในจะมีกองนะคะ
新年心正しければ自然に響く。受験真面目に取り組めばよし。
ใช่เป็นวัดม้าค่ะ
うん。
เป็นอุมะ เมื่อก่อนมีอุมะที่นี่
うん。
馬馬
ที่นี่ทำอะไรนะขี่ม้าの方も
ขี่ม้า
けど
ยิงธนู
持って帰る。
うん。
ดีเหรอ
うん。
いい。
นี่ข้างในนะคะ
うん。
おみくじあそこに
มันจะเป็นของไหว้ผักต่างๆข้าวนะคะ
いっぱいそこにそうだよ。
結んでも別に結ばなくたっていいの。持って帰ってもいいの。
อันนี้เราก็ใส่เงินลงไปนะ
そして
เรามายืนตรงนี้ไหว้แล้วก็
行くの？
うん。
じゃあ何でか。
ใส่เงินลงไปนะคะ แล้วก็ไหว้ อันนี้ก็เอาไว้โยกๆนะคะ เป็นกระดิ่ง
だっていいことあるかなと思った。
สวัสดีปีใหม่จ้าน้องนิแท็กมารับบุญด้วยกันนะคะ ที่นี่ก็เป็น
僕大吉、
ศาลเจ้า
提灯大吉。
ยิงธนูมานะคะ
大吉、
ก็เวลาเราดูดวงเสร็จแล้วก็
消しゴムのおみくじで引いて、
ไหว้ตรงนี้นะคะ
うん。
で、当てたことあるから別にいいや。
นี่
うん。
今もある。
อันนี้ข้างๆเล็กๆนะคะ
消しゴムだからここに使ってるよ。
え、
นี่ก็จะเป็นต้นไม้ตรงนั้นมีอะไรไหมเดินไปได้ไหม
乾杯。
เอา <chuckles> ไม่ต้องไปวะ <chuckles> มีเล็กๆ
帰るよ。
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ สวัสดี 30 ล้านท่านนะคะที่อยู่ด้วยกัน <chuckles> 30 ล้านเป็นตาหลาย
あそこにいっぱい大事な
うん。
แท้เนาะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ
うん。希望あんの？どこにあるの？
ดูกัวไปดู
でもあそこだよ。
ไปด้วย โอเชียเตะ
見えないでしょ？
ないよ、埋まってるんだよ。
埋まってんだって。
埋ま
<chuckles>
前。
ってるんだよ。前がこうできたとき、
うん。
ทำบุญเสร็จแล้วค่ะ
見せてもらう。
はい、気をつけて。
うまかった。
うまかった？
この声もさ、
สวัสดีวันปีใหม่ทุกคนนะ ปีใหม่แต่หนาวมาก <chuckles> หนาว ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง รวยๆเฮงๆนะคะ
うん。
คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนาว ดูต้นไม้นี้ใหญ่มากเลยทุกคน ดูสิ อู้ ดู ต้นสนนะคะ น่าจะมีอายุเยอะแล้วนะ ใหญ่มาก เป็นต้นไม้ใหญ่ใหญ่ นี่ก็อยู่ข้างล่างนะคะ เดินลงไป ไม่มีคนนะคะ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นในชนบทแต่ในเมืองอ่ะ คนต่อคิวเป็นพันค่ะ ในเมืองนะ ขับรถไปอีกนิดนึงก็คนเยอะมาก หนาวหนาวมากเลยค่ะทุกคน นี่ทางขึ้นไป นี่ทางเข้านะคะ จะมีรถมีอะไรนะต้นกินนันอะใหญ่ๆ หนาวแล้ว <laughs> ขับรถเล่น หนาว
よ
ฮะ
セブン
セブン行って年賀状
どこ
年賀状。
買う。
どこ
本丸森。
ไปนะคะ โอ้ยหนาว มาลงหมดอีก มีเหรอ
セブン
ไม่ใช่ในมัดเจาะ
みไม่ ตาม ไม่ ไม่ยังไม่ ใครคุยกัน คุยกับใคร
ไม่ได้คุยโทรศัพท์
คุยกับใคร
ไม่ได้คุยกับใครเลย
คุยอยู่40
นี่ไลฟ์สดคุยที่ไหนใครก็ไม่รู้
อีบอโทรศัพท์ของมัน
ฮะ เอ๊ะ ไลฟ์สดเฉยๆไม่ได้คุยโทรศัพท์ นั่นดิ แป๊บนึงทุกคน